สวัสดีครับกลับพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับหลังจบศึกฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปยูโรรอบชิงชนะเลิศไปแน่นอนขวัญใจมหาชนอย่างสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษก็คงมีประเด็นให้พูดถึงกันพอสมควรถ้าย้อนกลับไปเนาะเราเราพูดถึงเรื่องของ what if ก่อนถ้ามันเกิดขึ้นถ้าทีมชาติอังกฤษสามารถคว้าแชมป์ด้วยการชนะสเปนในรอบชิงชนะเลิศได้ทุกอย่างมันคงหอมหวานนะฮะแน่นอนมีการพูดถึงเรื่องการประทานยศเซอร์แกเรธ เซาธ์เกตนักเตะหลายๆคนเนาะอย่างกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคนอาจจะได้ยศต่อท้ายเป็น เอ็ม บี อี อะไรก็ว่ากันไปก็เป็นเรื่องที่ที่พูดถึงแน่นอนคือก่อนหน้านี้ทางด้านสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็เคยออกมาเปรยละว่าอยากให้แกเรธ เซาธ์เกตคุมทีมต่อในอีกสองปีข้างหน้าก็คือต่อสัญญากันไปนั่นแหละก็คือฟุตบอลโลกที่จะมาถึงนี้ในปี สองพันยี่สิบหก แต่ส่วนของแกเรธ เซาธ์เกตเองสื่อก็ถามแหละก่อนเข้าถึงรอบชิงนะครับว่าเรื่องของการคุมต่อไปถึงฟุตบอลโลกเรื่องของการได้ยศเซอร์แต่เซาธ์เกตเขาก็ตอบตอบในแบบของเขาแหละตอบได้ดีนะก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยเขาไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งก็ขอโฟกัสเรื่องรอบชิงชนะเลิศก่อนนะครับซึ่งแน่นอนถ้ารอบชิงมันจบด้วยชัยชนะอันสวยหรูเนาะอังกฤษเป็นแชมป์ยูโรหนแรกมันก็คงจะมีสิ่งที่ตามมาพอสมควรให้เขาได้ได้พิจารณาได้เลือกอย่างไรก็ดีตอนนี้ถึงแม้เขาจะสามารถพาอังกฤษเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูโรได้สองหนติดต่อกันแต่ก็มันจบด้วยความผิดหวังและหลายคนก็พูดถึงเรื่องอาถรรพ์ของแฮร์รี่เคนอะไรก็ว่ากันไปที่เป็นราชันไร้มงกุฎอะไรเงี้ยฮะเรามันก็คงพูดยากเนาะเป็นเรื่องของโชคดวงเราก็คงไม่อยากเอามารวมนะครับแต่พูดถึงตัวเซาธ์เกตกันก่อนถ้าอังกฤษเนี่ยที่ขุมกำลังตอนนี้อายุไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับก็สามารถใช้งานต่อได้ในอีกสองปีค่อนข้างแน่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในบางตำแหน่งเนาะบางคนที่อาจจะอายุเยอะแล้วนะครับคีแรนทริปเปียอะไรอย่างเงี้ยที่อายุอาจจะมากไปหน่อยแล้วก็อาจจะต้องหาคนมาแทนก็ว่ากันไปแต่จริงๆก็โดยภาพรวมนะครับนักเตะอย่างบูคาโยซาก้าโคพาเมอร์โอลีวัตกินส์นะก็ยังอายุน้อยนะที่จะก้าวขึ้นไปเป็นกำลังสำคัญในอีกสองปีข้างหน้าได้อย่างไม่มีปัญหาไม่ไม่เคอะเขินด้วยก็ยังเป็นทีมเต็งแน่ๆแหละจากขุมกำลังที่มีทีนี้มันควรจะเป็นเซาธ์เกตต่อไปไหมในมุมของสมาคมฟุตบอลอังกฤษเราเห็นหลายๆครั้งละว่าเขามีความเป็น conservative หรือว่าอนุรักษ์นิยมค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเปิดใจมาละในการที่จะเลือกหยิบใช้สเวนโกรันอีริกสันหรือว่าฟาบิโอคาเปโลซึ่งเป็นโค้ชต่างชาติเนาะซึ่งตอนนั้นทั้งสองคนก็ต้องได้รับการยกย่องว่าเป็นกุนซือระดับต้นๆของโลกเลยตอนนั้นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอะยุคนั้นมีสตีเฟนเจอราร์ดมีพอลสโคมีแฟรงค์แลมพาร์ดเดวิดเบคแฮมแต่สุดท้ายไปได้ไกลสุดฟุตบอลโลกก็คือรอบแปดทีมสุดท้ายเนาะก็คือถ้าเทียบกันไม่ได้พูดถึงตัวนักเตะนะพูดถึงผลงานอะเกเรธ เซาธ์เกตทำผลงานได้เป็นเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าคือถ้าเทียบกันแบบนี้สมาคมอังกฤษอาจจะสามารถคิดได้ว่าโอเคคนอังกฤษที่สามารถพัฒนาทีมและพาทีมไปได้รอบลึกๆแบบนี้มันก็ยังมีดังนั้นอ่ะก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาโค้ชต่างชาติถึงแม้จะมีคนเชียร์เป๊ปกวาร์ดิโอลาเจอร์เกนคล็อปโชเซ่บูรินโญ่อะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายเอ๊ะคนอังกฤษมันก็ทำได้ดังนั้นอ่ะผมว่าในมุมของสมาคมก็คงมองว่าเซาธ์เกตเองอ่ะก็ทำผลงานมาอย่างยาวนานนะครับดูแลทีมมา แปดเก้า ปีละดังนั้นการที่จะทำต่อไปมันคงไม่มีปัญหาในการสานต่อชุดนี้แล้วก็นักเตะบางคนก็ออกมาขานรับเนาะอย่างดีแคลนไรซ์เคยมาพูดก่อนนัดชิงว่าเออเขาหวังว่าเซาธ์เกตจะคุมทีมต่อไปอย่างนี้เป็นต้นมามองในมุมของเซาธ์เกตกันบ้างเราทราบกันดีว่าเซาธ์เกตไม่ได้เป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จในการคุมระดับสโมสรเนาะแต่เขาสร้างชื่อในการเป็นคนในของสมาคมฟุตบอลอังกฤษคุมทีมระดับเยาวชนแล้วก็ก้าวขึ้นมาทีมชุดใหญ่แล้วก็ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเราเห็นฟุตบอลของเขาอยู่แล้วเป็นฟุตบอลที่เน้นผลไม่ว่าจะมีตัวที่ดีขึ้นพัฒนา มีตัวจอมพริ้วอะไรต่างๆนะฟุตบอลของเซาเกตก็จะเป็นแบบนี้เราไม่สามารถมาคาดหวังว่าเขาจะไปเล่นแบบสเปนจะไปต่อบอลอย่างสวยงามอย่างบราซิลอะไรก็ว่าไปทีนี้การที่เจ้าตัวอาจจะรู้สึกว่าโอเคอิ่มตัวกับการคุมทีมชาติแล้วความกดดันมันเยอะจะดีไปกว่านี้ก็คงยากบอลแบบเขาเนี่ยไปคุมสโมสรเนี่ยก็ดูท่าทางจะน่าจะลำบากเหมือนกันโดยเฉพาะกับสโมสรใหญ่ๆเนาะซึ่งคาดหวังเรื่องผลความสำเร็จมันก็ไม่แน่ไม่น่าจะเกิดผลที่ดีขึ้นได้เพราะว่าฟุตบอลสโมสรมันแตกต่างเนาะมันมันเล่นกันทุกสัปดาห์มันต้องการความสม่ำเสมอมันต้องการฟุตบอลที่มันสมดุลระหว่างรุกกับรับอะไรต่างๆการเล่นแบบเซาเกตแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเราเห็นกุนซือหลายคนที่ประสบความสำเร็จพาทีมเป็นแชมป์เนาะไม่ว่าจะเป็นหลุยส์อราโกนเยสเองก็ตามวันเดอร์แลนด์ลุกซอมเบอร์โกหรือว่าฟิลิเป้สโคราลีต่างๆพอไปคุมสโมสรมันก็ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จเสมอไปดังนั้นในมุมของเซาเกตเองผมก็ยังมองว่าเฮ้ยการไปคุมสโมสรมันน่าจะเป็นก้าวที่เขาต้องตัดสินใจอย่างหนักเลยนะครับยกเว้นว่าเขาจะหาทีมชาติอื่นกันคุมกันไปนะครับส่วนในมุมของอังกฤษเนาะตอนนี้มันยังไม่ได้มีการตอบโต้มาว่าเซาเกตปฏิเสธจะเป็นแบบไหนแต่ผมก็มองว่าเขาก็มีความชอบธรรมระดับหนึ่งที่จะมองหาโค้ชอังกฤษคนต่อไปไม่ว่าจะเป็นแกรมพอตเตอร์เอ็ดดี้ฮาวอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องติดตามกันไปว่า after shock หลังจากที่อังกฤษไม่สามารถคว้าแชมป์ได้มันจะมีผลตามมาต่อการตัดสินใจของเซาเกตและสมาคมหรือไม่ขอบพระคุณมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันนะครับวันนี้จ้อหลังเกมลาไปก่อนสวัสดีครับ
รักกีฬา เชียร์กีฬา อย่าพนัน